เด็กหญิงวราพรสมใจหรือน้องมิ้น เกิดวันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2546 เป็นบุตรของนางมุกดาศรีสะอาด และนายโกวิทสมใจ มีพี่สาวร่วมมารดาหนึ่งคน คือนางสาววนิดาหนูกลาง ตอนอายุได้5 ขวบ บิดามารดาได้แยกทางกัน มีเพียงมารดาและคุณตาคุณยายคอยอบรมสั่งสอน ดูแลด้วยความเอาใจใส่ ในปี 2557 มารดาได้สมรสใหม่อีกครั้ง เนื่องจากขาดผู้นำครอบครัว และมีอาชีพรับจ้างทั่วไป แต่มารดาก็ต้องมาเสียชีวิต เนื่องจากคลอดบุตรในวันที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2558 ปัจจุบันเด็กหญิงวราพรสมใจ อาศัยอยู่กับคุณตาคุณยายและน้องสาว เด็กหญิงวรัญญาวันจงคำ อายุได้3 เดือน ตอนที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ เด็กหญิงวราพรสมใจ ได้รับการอบรมเลี้ยงดูเป็นอย่างดี ในด้านกิริยามารยาทความเอาใจใส่ ต่อการศึกษาเล่าเรียน ช่วยงานบ้านงานชุมชน และช่วยงานในโรงเรียนด้วยความเอาใจใส่ เสียสละ ทำให้ได้รับคัดเลือกจากทางโรงเรียน ให้เป็นตัวแทนนักเรียนเข้ารับการประเมินเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา 2558 เด็กหญิงวราพรสมใจ เป็นผู้มีคุณลักษณะพื้นฐานครบถ้วน สามารถเป็นแบบอย่างแก่นักเรียนและคนทั่วไปได้ทุกด้านดังนี้ ด้านที่ 1 การศึกษาเล่าเรียน มีผลการเรียนเฉลี่ยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 5 3.94 มีความรู้และทักษะพื้นฐาน ตามวัย มีความสามารถในการคิดและแก้ปัญหา มีความขยันหมั่นเพียร ใฝ่เรียนใฝ่รู้ ด้านการมีทักษะในการจัดการและการทำงาน เด็กหญิงวราพรสมใจ สามารถตัดสินใจสร้างงานและวางระบบการทำงาน สามารถทำงานเป็นกลุ่ม และทำงานร่วมกับผู้อื่น เห็นความสำคัญและคุณค่าของการประกอบอาชีพสุจริต สามารถนำทรัพยากร ข้อมูลสารสนเทศ และเทคโนโลยีมาใช้ในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านสุขภาพอนามัย เด็กหญิงวราพรสมใจ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตามวัย และมีบุคลิกภาพที่ดี มีสุขภาพจิตดี สุขนิสัยดี ห่างไกลและปลอดจากสิ่งเสพติด ด้านความประพฤติ คุณธรรม จริยธรรมที่สำคัญ เด็กหญิงวราพรสมใจ มีความซื่อสัตย์ มีระเบียบวินัย ปฏิบัติตนตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา มีความกตัญญูกตเวที เสียสละ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ บำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม และมีจิตสาธารณะ รู้จักประหยัดอดออม และใช้สิ่งของอย่างคุ้มค่า มีความเป็นประชาธิปไตยและมีภาวะเป็นผู้นำ มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ด้านการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม เด็กหญิงวราพรสมใจ สามารถใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมตามหลักภาษาไทย มีความภูมิใจในความเป็นไทย มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ และใช้ทรัพยากรธรรมชาติ พลังงาน และสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ให้ยั่งยืน กิจกรรมและผลงานดีเด่น เด็กหญิงวราพรสมใจ มีกิจกรรมและผลงานดีเด่นดังต่อไปนี้ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง Crossword Game เกมต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษ รุ่นป.ปลาย การแข่งขัน 2A Math ชิงแชมป์ประเทศไทย ครั้งที่ 10 ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปี 2558 รางวัลระดับเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ2 กิจกรรมการแข่งขัน Crossword ระดับชั้นป.1 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 64 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2 Crossword Game เกมต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษ รุ่นประถมศึกษา การแข่งขันแบรนด์ Crossword Game ชิงแชมป์ประเทศไทย และนานาชาติ ครั้งที่ 9 ประจำปี 2558 รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง Crossword Game เกมต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษ รุ่นประถมศึกษา การแข่งขัน Max Point Crossword Game A-Math คำคม และซูโดกุ ชิงแชมป์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 17 ประจำปี 2558 รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง Crossword Game เกมต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษ รุ่นประถมศึกษา การแข่งขันรายการ Crossword A-Math คำคม และซูโดกุ ชิงแชมป์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 16 วันที่ 28-29 มิถุนายน พุทธศักราช 2557 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซา อุดรธานี ประจำปี 57 รางวัลอันดับที่ 7 การแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ครั้งที่ 21 ประจำปี 2558 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดสกลนคร รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันกิจกรรมโครงงานอาชีพ ระดับป .4 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันกรีฑาประเภทวิ่งผลัด 4 คูณ 100 เมตร หญิง เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ